ตั้งแต่หัวฉีดเดิมมายันหัวฉีด6รู J นะครับผมอันนี้เป็นเวฟ 110i นะครับผม 2017 นะฮะรถผมนะครับ
ศรีสะเกษเรดิโอ
สวัสดีครับช่อง Steve kp สวัสดีทุกคนที่รับชมด้วยนะครับผมก็วันนี้นะครับก็ ผมมาตามคลิปเลยครับผมก็อาการของเวฟ 110i หัวฉีดตันอาการเป็นอย่างไรนะครับ ก็รถทั่วไปนะครับผมก็หัวฉีดสำคัญที่สุดนะครับ ตัวอย่างเช่นเราสตาร์ทตอนเช้านะครับรถติดแต่ว่า ปกติรถทั่วไปนะครับเวลาเราสตาร์ทมันก็จะแบบว่าทีเดียวติดแต่ว่าอันนี้สตาร์ทติดแป๊บเดียวแล้วก็ดับคือเบาดับนะครับผมอาการที่เขาเรียกกันนะครับ ก็ทำให้เราหงุดหงิดนะครับเวลาสตาร์ทรถตอนเช้านะครับ และในวันนี้นะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับมาชมเจ้าตัวหัวฉีดนะครับผมที่ผมได้ลอง เปลี่ยนดูนะครับผมตั้งแต่หัวฉีดเดิมมายันหัวฉีด6รู J นะครับผมอันนี้เป็นเวฟ 110i นะครับผม 2017 นะฮะรถผมนะครับผมได้ทดลองด้วยตัวเองมาแล้วนะครับตั้งแต่หัวฉีดเดิม หัวฉีดเดิมของเวฟ 110 ก็จะเป็น6รู E นะครับผมได้ลองเปลี่ยนดูเปลี่ยนมาประมาณ3ตัวนะครับผมเท่าที่เปลี่ยนมาอันที่อยู่ในรถนี้ก็เป็นตัวที่4นะครับ ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าอาการจะเป็นยังไงต่อนะครับเพราะว่าผมสั่งของเทียมมานะครับของแท้ผมยังไม่สั่งไม่ใช่ว่าไม่มีงบนะครับมีแต่ว่าอยากลองใช้ ของแต่งอยู่นะครับอันนี้ได้ใช้ของแต่งอยู่นะครับผม ก็ ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูหัวฉีดอันแรกกันเลยนะครับผมเท่าที่ผมซื้อมานะครับก็ตั้งแต่อันแรกติดจากรถมาเลยนะครับที่ออกมาจากศูนย์เลยนะครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยครับเดี๋ยวเรามาดูกันทีละตัวเลยครับผม ดูหัวฉีดกันเลยครับผมมีทั้งหมด3ตัวนะครับในถุงนี้นะครับก็หัวฉีดเดิมแล้วก็หัวฉีดแต่งนะครับ อันนี้ก็เป็นของ6รู J นะครับผมเป็นของยี่ห้อ อะไรนะ SZERN อ่านว่าเซิร์นน่าจะใช่นะครับผมถ้าไม่ผิดนะ อันนี้ก็สั่งมาจาก Shopee นะครับผมเป็น6รู J นะครับผมเนี่ยเห็นไหม สั้น6ของ125นะครับผมลืมบอกว่าไอ้6รู J นะครับเป็นของ125นะครับ เดี๋ยวเรามาดู ตัวแรกกันเลยที่มาจากศูนย์นะครับผมอาการเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะอธิบายไปเรื่อยๆนะครับ ก็ตัวแรกนะครับผม วางก่อนอันนี้คือมันเสียแล้วนะครับทั้งหมดเลยที่เสียนะ อันนี้ตัวแรกนะครับผมก็จะมียางอยู่ด้านบนนี้นะครับก็คือตอนแรกรถผมมันมีอาการขับไปแล้วมันสะดุด มันไม่ได้เกิดอาการน้ำมันหนานะครับมันสะดุดแล้วมันดับไปเลยสักพักหนึ่งสตาร์ทใหม่ติดแต่ว่าบิดแล้วมันก็วอดเหมือนเดิมนะครับผมคือสตาร์ทเบาดับก็คือ ไอตัวนี้นะครับผมหัวฉีดนะฮะรูนะครับเห็นไหมครับผม อาจจะไม่เห็นนะครับ เห็นแล้วเห็นไหมครับรูมันเสียนะครับผมลองล้างดูแล้วนะครับใช้แบตเตอรี่ต่อแล้วก็ใช้โซแนกแล้วก็ใช้หลอดยาสอดเข้าไปนะครับ ถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปล้างหัวฉีดก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมก็ ไอตัวนี้นะครับผมหัวฉีดรูเสียนะครับผมก็เวลาเราฉีดออกมาปุ๊บ ปกตินะครับผมหัวฉีดที่ไม่เสียนะฮะมันจะพ่นออกเป็นละอองนะครับผมแต่อันนี้ผมลองฉีดดูแล้วมันมีรูนึงนะครับผมที่มันเป็นหยดลงมานะครับก็คือเสียครับผมตัวนี้เสีย1ตัวนะ แล้วผมได้ลองสั่งของเดิมมาอีกอันนี้ก็ของเดิมของแท้นะครับผมประมาณ800กว่าบาทนะครับมีจุดแบบนี้นะโอเค อันนี้ก็เป็น6รู E นะครับผมก็คือของเวฟ 110i นะครับก็มีอาการคล้ายๆกันเลยแต่อันนี้จะมีอาการ ขับไปแล้วสะดุดเลยนะครับผมแต่ไม่ดับนะครับขับไปแล้วสะดุดมันเหมือนกับว่าน้ำมันมันหนาเกินแล้วผมมาลองล้างนะครับ พอมาล้างปุ๊บแล้ว มันไม่พ่นออกนะ มันแบบว่า มันเป็นหยดน้ำทั้งหมดเลยนะครับผมทั้ง6รูเลยผมก็เลยตัดสินใจไหนๆก็ไหนๆละลองเอาของถูกมาใช้บ้างลองเอา6รู J มาใช้ดูบ้างอาการจะเป็นอย่างไรนะครับผม มันจะหายไหม แล้วผมก็ได้ซื้อมาสั่งซื้อมาในราคา200กว่าบาทนะครับผมลองมาใช้ดูว่ามันจะใช้ได้นานสักแค่ไหน ผมก็สั่งมาใช้ได้ประมาณสัก2ปีนะครับผมใช้ได้นานเวอร์เลยนะครับพอเข้าปีที่2เท่านั้นแหละฮะ ก็รู้เรื่องเลย นะครับ อาการแรกที่มาคือ เราสตาร์ททิ้งไว้ไม่ได้นะครับผมปกติเราสตาร์ทรถเร่งปุ๊บตอนเช้าเราสตาร์ทเร่งปุ๊บแล้วเราผ่อนรถไม่ดับนะครับผมแต่อันนี้ผมสตาร์ทปุ๊บแล้วเร่งแค่ไหนต่อให้เครื่องร้อนปล่อยทิ้งไว้ก็ดับเหมือนเดิมเขาเรียกว่าเบาดับอาการที่2นะครับ ก็ เวลาเราสตาร์ทรถตอนเช้าเราขับรถออกไปร้านค้าอย่างเงี้ยฮะเกียร์หนึ่งมันจะเร่งขึ้นเองนะผมมันจะเร่ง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 อย่างเดียวคือไม่ผ่อนไม่เบาไม่เบาให้เราเลย และข้อเสียต่อมานะครับผมที่ ทำให้รถของเราเสียอีกครั้งหนึ่งก็คือ จะเป็น กล่อง ECU นะครับผมหรือที่เขาเรียกกันว่า ECM หรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะ มันเป็นกล่องจำหลักของมอไซค์เลยนะครับผมมันเป็นเอาง่ายๆคือเป็นส่วนสมองของมอเตอร์ไซค์เลยนะครับผม นี่นะครับผมก็ได้ เอาตัวนี้มาใส่ด้วยนะครับช่วงนั้นที่ว่าเปลี่ยนหัวฉีดเป็น6รู J นะครับผมเอากล่อง Racing นะครับผมเอากล่องตัวกล่อง ECU นะครับผมเอามาใส่ด้วยนะครับแล้วก็ทำให้กล่อง นะครับกล่องนี้เสียแล้วมันก็ลามไปหากล่องเดิมนะครับผมกล่องเดิมของผมตอนนี้ก็ยังเสียนะครับ อาการกล่องเสียเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับผม ก็มาเข้าเรื่องหัวฉีดกันก่อนนะครับ หัวฉีดอันนี้นะครับผมก็ ปัญหาคือมันใช้แล้วมัน จะเรียกว่ายังไงครับผมมันต้องการน้ำมันหนานะครับผมหัวฉีดนี้นะครับมันเป็นของ6รู J นะครับผม6รู J ดูยังไงนะครับผมอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับเห็นนะ อันนี้ก็เป็น6รูเหมือนกันนะครับผมแต่ผมว่ารูน่าจะใหญ่กว่านะครับ อันนี้ข้างๆเขาเขียนมา125 cc นะครับ ก็ สำหรับรถใครที่มีอาการดังต่อไปนี้นะครับผมที่ผมได้กล่าวไว้ก่อนล่วงหน้านี้แล้วนะครับผมก็ลองเช็คกันดูนะครับ ก็ถ้ารถเร่งก็อาจจะมาจากเจ้าตัวเล็กๆเนี่ยนะครับเป็นหัวฉีดนะครับผม นี่นะครับผมก็ไอตัวนี้นะครับผมไอตัวที่ว่าตั้งจูนอากาศนะครับผมตัวเนี้ยครับที่ว่าหมุนซ้ายหมุนขวาหมุนไปทางขวารถก็จะเร่งหมุนมาทางหมุนไปทางซ้ายทวนเข็มนาฬิการถก็จะเร่งส่วนหมุนกลับมารถก็จะดับนะครับผมก็ลองตั้งตัวนี้แล้ว ปรากฏว่าไม่อยู่นะครับผมสตาร์ทยังไงมันก็ยิ่งเร่งนะครับส่วนไปฝั่งนู้นมันจะมีตัวที่ว่า ตั้งคันเร่งโดยตรงนะครับผมตั้งคันเร่งของเรือนลิ้นเร่งนะครับผมอันนี้แค่อากาศนะ ตั้งคันเร่งตั้งแล้วตั้งอีกมันก็เร่งครับผมพอเบาปุ๊บมันดับเลยนะครับผมก็ หัวฉีด6รูเจนะครับผมตัวนี้นะ ใช้มา2 ปีนะครับผม